มึงแม่งทำตัวนะทำตัวอย่างนี้นะมาด้วยกันดี
ไม่ล็อกขวาล็อกขวา
เอาขวา
เอาออกขวาอุ๊ยเสียงหัวใจอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับผมนะสวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าพี่กรณ์ <laughs> จะเขินดิเรานัดกันแล้วไม่ใช่เหรอสวัสดีครับผมนะตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
เอวมาแล้ว ขำ
เอลมิลเลอร์
น
ไอ้
ี่
ไอ้เอาเพลงนี้แหละเอาเพลงนี้แหละ
ไอ้กรณ์ เอ้ยกรณ์อย่ายอมเอาแบบไหนดิขอสักทีดิ
ไม่เอา
เร็วๆ
กูเข้าห้องเลย
เอาไหมล่ะ
เออเอาไหมล่ะเนี่ย
เอาไม่ได้โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในแบบที่มีชื่อว่าเอาไม่รานะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะสำหรับคนที่ชอบแล้วก็คนที่ใช่นะนี่
แล้วถ้าคนที่ไม่ชอบอ่ะ
คนที่ไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะมีใครอยู่ที่นี่บ้างไหมเนี่ยพี่กรณ์ก็บอกให้เราตามแสงไฟเข้าไปนะ
ไหน
เฮ้ยเปิดไฟฉายได้ด้วยว่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันมีแถบวิ่งอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอแล้ว
แปลกๆ
นี่เลยเหรอ
เสียงอะไรวะ
นะไม่น่าใช่ผีนะกูจะเป็นฆาตกรโรคจิตนะ
ไม่ดูทำได้
เฮ้ยเสียง
กูรู้ทรงนะ
อะไร หรือเสียงพวกมึงวิ่งเนี่ยมันดูเหมือนเป็นโรงพยาบาลเก่าอะนะแล้วก็เราต้องเข้าไปข้างในอะแล้วเสียงอะไรมันลุ้นนะลุ้นเพื่อ
เฮ้ยทำไมเสียง
ทำไม
หัว กูไม่ได้จะหลงทางนะ
กูรู้สึกมันเหมือนมันมีเสียงตามหลังจริงนะเนี่ย แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเอากูไปด้วย โอเคอ่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อันนี้ต้องตามรอยตีนไปอ่ะ
เฮ้ย
โอเคไปตามรอยตีนนะตอนนี้มีรอยตีนอยู่ที่พื้นนะเฮ้ยมีโน้ตเหรอ
อ่านโน้ตดิ
รถโรงเรียนมันหยุดเพราะว่าครูเขาเห็นนักเรียนสองคนยืนอยู่ข้างนอก
สมุดบัน เออยืนอยู่ข้างนอก
ตามกลางหิมะ
ท่ามกลางหิมะที่หนาวเหน็บจริงแล้วมันก็หารถไม่เจอมันก็ต้องรอเด็กเพี้ยสองคน
แล้วไข่แม่งก็ เออ
นี่
คนเด็กเคลียร์สองคนนี่แหละ
โดนแล้วแปลอย่างนี้โดนแล้วมึงโดนเจ้าของเขาเกลียดเลย เขาเตรียม
โอ้ยเชียร์
โอ้โห ขอโทษเพื่อนขอโทษโอเคกูจะไม่เสียงดังไงถ้างั้นมึงก็เดินเข้าไปไปเลย
ไม่
เอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเราเล่นกันดีแล้ว
ไม่ไปเอาอะไร
เฮ้ย
ไอ้นี่ห้องล้างตีนอ๋อห้อง
เสียงอะไรอ่ะ
กูไม่รู้อุ้ยไอ้ไหนประตูปิดอะอ๋อมึงปิดเองโอ้โหตกใจเลย
ไอ้โน้ต ไม่ใช่ปิดกูไม่ได้ปิด
ไอ้
ไม่รู้มันอาจจะเป็นห้องแอบก็ได้อุ้ยโอ้โหไอ้กอนดูรูปดิรูปอย่างร้อนเลยดิ
เนี่ยใครวาดเขาควายเติมเข้าไปเนี่ยไอ้เหี้ยไม่โคตรสนเลยสัตว์
อาจจะแกล้งหรือเปล่า เติมของควายนี่คือแกล้งนะ โดนละ
ไอ้ตรงนี้
กูเข้าห้องด้านซ้ายก่อนนะ
ตรงนี้
ว่าสักห้องหนึ่งมันต้องมีซัมติงแน่ๆเลยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟฉาย
เออไฟมันกระพริบวะ
ขายที่ดีกว่า
อ๋อไฟฉายนี่ดีกว่า ต้องเสียตังค์
อ๋อมันเสียตังค์ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันโฆษณาขายตรงๆนี้
เดี๋ยวไปจ่ายดีดีกว่า
ไฟฉายนี่ดีกว่าเสียตังค์ด้วยนะมันมีแบบรถเข็นอยู่ด้วยไอ้นายไปดิ
ก้มหน้าก้มตาเดิน
ก้มหน้าก้มตาเดินศักดิ์ศรีไม่ค้ำคอมหรอกนะ
ไปเลยไปออฟฟิศไปออฟฟิศไปออฟฟิศ
ลองไปดูออฟฟิศกับห้องน้ำก่อนมันตรงนี้ด้านซ้ายมันมีสองห้องนะมา
อะไร
กูลองเปิดประตูซ้าย ประตูซ้ายนี่น่าจะเป็นออฟฟิศหรือเปล่านะ
กุญแจอยู่ในห้องออฟฟิศเนี่ยแหละ
อุ้ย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 อะไรวะ
เออ
อะไรเพลงอะไรเนี่ย
แล้วออกหามันเงียบเข้าไป
เขาลืมปิดวิทยุโบ
ไอ้โหเปิดได้ถูกลิ้นชักเลยกดเปิดได้
เอ้ยโอ้ลิ้นชักแม่งกดคลิกได้เลยว่ะเอ้ย
โอ้โห มีรูปอยู่มีรูปอยู่อ่านโน้ตดิ
เดี๋ยวขอแป๊บ ขอลองเปิดดูก่อน
A blending of skin darken eye
โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยการซีดของผิวหนังและดวงตาที่ดำคล้ำที่สังเกตได้โดยจากผู้ป่วยนะแล้วมันก็เซ็นเซอร์ไปโรงเรียนประถมศึกษาหัวหน้าแพทย์ได้ประกาศคดีต้องเป็นความลับสุดยอดผู้ปกครองได้รับการบอกผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วชื่อของฉันคืออิมิร่าวะเอาไปร่า
เออ
อัมเบล่าเกี่ยวพันกับอัมเบล่าด้วยเหรอ
แค่ชื่อนี้ก็จะเอานะชื่อของฉันคือเอาไม่ร่านี่
เอาไว้ล่า
เอาไม่ร่าเอ้ยอย่าลืมนะเอาที่เขาบอกให้เราหากุญแจนะกุญแจประตู
ตรงนี้ไม่ซื้อของได้อยู่เลยวะ
เบทเทิลแพทไลอีกแล้ว
ไหนวะ
เดี๋ยว
ตรงไหนวะเอายังหยิบได้อีก
ตรงนี้ มีไหมครับเซลวะ
เออแม่งหยิบทะลุผนังด้วยแม่งขายของแบบยิ่งใหญ่นะ
อันนี้ห้องอะไร
โอ้ยห้องนี้มันมีเขียนบอกว่า leaf อ่ะพี่กรณ์
ที่ไปใบไม้นะ
ใบไม้นะ
เออมันแปลว่ามันใบไม้อะ
ดี
มึงเอาใบไม้ไปให้มันดิเขาเรียกมึงโยมเข้าไปดิ
เฮ้ยทำไมไอ้หน้ามึงมันเป็นในนี่วะ
อะไรอะ
อะไรวะหน้าเอ๋อ
เออเป็นหน้าเอ๋ออะ
พวกมึงสองตัวก็ไม่ต่างกันหรอกไอ้เหี้ยมึงเดินเข้าไปดิ
เข้าไปดิ
เร็วดิมึงยิกยักยิกยักเพื่อเราเข้ามาด้วยกัน
เอาละ ไอ้ตรงนี้มีกุญแจ
นี่ไงกุญแจ
อย่าเพิ่งหยิบไหม
เก็บก่อนเลย กูเก็บแล้วกูเก็บไปแล้วกูเก็บไปแล้ว
ใจร้อนจัดเลยเก็บไป
อุ้ยอุ้ยโอ้โหมึงเห็นไหมนะเป็นตัวเป็นตนเลย
ห้องเราต้องเดินกลับไปที่เดิมเลย
นี่
โอเคนี่ห้องน้ำจะมาห้องน้ำอย่างเดียวเลย
อยากเข้าเลยห้องน้ำอยากแวะตลอด
อุ้ยเฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้ดิ มึงอย่าทำอย่างนี้ดิมึงเข้ามาด้วยกันดิ
ไม่มีไฟแดงด้วย
เออเนี่ยไฟแดงเนี่ยไอ้กอนไปดิ
เยี่ยวอยู่เหรอ
ไฟแดงนี่ไอ้กอนแม่งโคตรกล้าหาญเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้ย
เฮ้ย
มีแต่รูอะมีแต่รู
มีแต่รูอะต้องเข้าดิอย่างเงี้ยมีโน้ตอีกแล้วเหรอ
ดวงตาพวกนั้นยังไม่เปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมดแต่ว่าต้องให้ช่วยไปช่วยเด็กที่นั่นวะ
อาจจะต้องไปช่วยนะอาจจะเป็นไปได้นะเขาบอกให้เราไป unlock the door นะครับผมนะก็ต้องกลับไปที่ออฟฟิศอะตอนแรกเราเลี้ยวไปทางไหนก่อนวะแล้วทางไหนยังไม่ได้ไปวะ
ไอ้เหี้ยกูลืมแล้วแหละ
ทางแรกอุ้ยเฮ้ย
อุ้ยเอ้ยเฮ้ย
เออกูมองไม่เห็นนะ
มึงเข็นเองด้วยเหรอ
เหี้ยทำไมกูช้าตลอดเลยวะไอ้สัตว์
แปลกๆนะ แปลกๆนะอุ้ยเอาเปิดด้านซ้ายอ๋อไอห้องนี้เข้าไปแล้วไม่มี
นี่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 
นี่ รอยเท้ารอยเท้า
เจอแล้ว โอเคโอเค
อุ้ย
เฮ้ย
เอา
Need to find a way out แล้วมึงให้กูเปิดประตูทำเหี้ยอะไร
ต้องไปหาไม้มาเนี่ย
เออใช่ต้องหาไม้มาแล้วต้องเอาไม้มาพาดมาเออเกมมันมืดมากเลยอะ
ซื้อไหมล่ะ
มองแทบไม่เห็นเลยเนี่ย
ซื้อจากตรงนี้ได้ไหมนะ flashlight
อุ้ยเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอไม้ ไอ้ก้อน
ไปหยิบไปกูไปรอตรงนั้นกันนะ
อ้าวกูหยิบคนเดียวเหรอมึงต้องหยิบทุกคนหรือเปล่าลองหยิบก่อนดีไม่ใช่ว่ากูไปวางได้คนเดียวนะมึงฆ่าไม่ได้นะ
เออ ไปละไปละไปละ
อดนะ โอเคมาโอ้ยอุ้ย
ยังไงล่ะไอ้สัส
ตุบตับดุบนับเลยนะบางทีก็รับไม่ได้นะโอเควางคนเดียวก็พอแล้วกูก็ถือมาเพื่อ
ไอ้ไม้เฮี้ยนี่มันจะหล่นไหมเนี่ย
ก็มันลองเดินดิกูว่ามันก็ <laughs> ไม่อ่านแค่นี้อีกเหรอ <laughs> ไม่อ่านดูไม่น่าเดินมากเลยไอ้ก่อนลองดิ
ไปเขาได้ปะ
เฮ้ยมันเดินได้ไงวะเสียงเพลงมันแอบระทึกอยู่นะ
เขาได้ปะ
ก็ไม่ได้
เอาเข้าไม่ได้โอเคงั้นกูข้ามแล้วอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
เมื่อกี้
ทีโพสด้วย
<laughs> อะไรวะเนี่ย กูกำลังตกใจเลยว่าขากูเปียอะไรวะ ด้านหน้ามีรถเข็นอีกแล้วอะอุ้ย
โอ้ยเหี้ยตกได้ไหวเชี่ย
ตกได้เหรอไอ้ก่อน
ตะกี้ขากูหย่อนไปข้าง
ใช่ไหมไอ้กูบอกแล้ว <laughs> รู้สึกมันขาเปียด้วยไอ้ไหน ไอ้นายขาลวงอุ้ย
โอ้ยโดนดึงไปแล้ว
ใครอีกอะ
โอ้โหตลกสัตว์หน้าแม่งตลกสัตว์
ถึงได้ไม่แบบโอ้ยกูด้วย
อย่าดูถูกดิ
โอ้ยตัวเปี้ย
ไอ้ก่อน เพิ่งมาเดินตัวกูเนี่ย เดินไปเกือบมาแม่งมีเสียงเพลงเปลี่ยนตลอดเลย
เป็นฉากก็เหี้ยเสียงมันเงียบเลย
มึงตั้งเซ็นเซอร์เปลี่ยนเพลงไว้ตรงนี้อ่ะ ไม่เนียน
มันหลอด
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
ขวานะ
โอเคเอาไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาปลอดภัยแน่นอนพี่กรณ์ประตูเปิดได้ปะไม่ได้ปะ
โอ้แล้วทางมันลึกจังวะเพื่อนนะ
เหมือนแม็กโอ้
อุ้ยอุ้ยกูไปไหนแล้ว
Backroom อีกแล้ว
เออ
หลุมวะ
กูรูปเหมือนกูไป backroom เลย แม่งขึ้นแบบจุดๆนะเป็นบอกมันบอกว่าไข่ปลาเขาบอกเขาอยากกินไข่ปลาพี่กรณ์
ไข่ปลาแซลมอนหรือคาเวียร์
คาเวียร์ดีกว่านะ objective เหมือนเดิมประตูนะไปเปิดประตู
โอ้โห Better Flashlight มึงมาทุก
เอาอีกแล้ว
ไอ้นี่เลย
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่คราวนี้
flashlight ที่ดีกว่า อัน นี้เหมือนแบบบังคับโอ้โหแม่งบังคับให้อ่านเลยว่ะ
If you see this one ไอ้สองคนนั่นไง
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอพวกเขานะให้เราแบบวิ่งเลยอะใส่เกียร์หมาวิ่งอย่าหยุดนะอย่าหยุดยั้งเลยนะ
บอกให้ กูวิ่ง
เดี๋ยวมีหลอด stamina แล้วต้องเตรียมให้พร้อมนะนายกรไฟมีโน้ตอีกแล้วโน้ตมันอยู่ทุกที่เลย
ทำไมฟอนต์มันกากากอะ
<laughs> ฟอนต์เหมือนแบบขี้เกียจเขียนเลย
อุ้ย
โอ้สีแดง
อุ้ยประตูด้านขวานี่แบบแปลกๆนะเปิดแม่งอุ้ยโอ้โหอะไรกู
เสียงอะไรขำ
เฮ้ยสีแดง
หลบก่อนเลยนะ
อ๋ออันนี้ต้องไปหารูปมาแปะนี่หว่าเจออยู่รูปหนึ่งอ่ะ
ให้หารูปมาแปะโอเคไปไอ้กอนไอ้รูปทางเก่าเราต้องไปอุ้ยมึงถือมาอย่างงี้ไอ้กอน พอมันพอดีกับมือมึงเลยอะ
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
เออลองกลับไปดูไปลองไปย้อนดูน่าจะต้องมีสักรูปนึงแหละรูปสุดท้ายแล้ว เอ้ยนี่ปะ อ๋อนี่ไอ้กอนหยิบไปแล้วนี่แล้วรูปในห้องอะเดี๋ยวกูลองดูแวะดูในห้องก่อนนะไอ้กอนแม่งสร้างบรรยากาศ
กูหยิบไปละ กูว่าเรา
แม่งมีมาฮาวะกูเจอแล้ว
เดินไปทางเก่าอ่ะเอ๊ะเปิดตู้ได้นี่หว่า
กูเจอแล้วไอ้เรียบร้อย
มา
โอ้โหไม่เป็นห้องศพอะ ห้องศพเลยอะ
มีโน้ต โอ้ยมีเลือดด้วยว่ะ
เออโม
โอ้โหเนี่ยอันนี้มันเป็นรูปเด็ก3คนใช่ป่ะตรงเนี้ย
เนี่ยกูว่าไอ้คนแรกเนี่ยเป็นครูที่มาหาไอ้เด็กสองคนเนี่ย
เออน่าจะเป็นคนที่มาหาเด็กนักเรียนแต่น่าจะหาไป3คนเลยทีเนี้ยจากตอนแรกมี2นะ
ก็ไม่น่าหามูว่ามันให้เราหนี
โอ้โห
เนี่ยและที่
ไป
อยู่บนเตียงเนี่ย3อัน <laughs> กูเดินขึ้นมาได้ด้วย
เออได้
<laughs> ปีนมาได้เลยอยู่เนี่ยสามคนเลยอะ3คนที่ใช่หรือ
วิ่งเลย
ไม่แล้ว
เปล่า
มึงรู้ไหมว่าข้างหน้ามันมีไฟอ่ะ
ไหนอะ
เออ
เขาบอกมึงไปอะไปดิลองเดินดูก็ดีไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยมันเดินอ๋อมันเดินตรงนี้ได้มันเป็นท่อน้ำ
ไหนวะไอ้กอนมึงจอมืดขนาดมึงยังมองเห็นอีกวะ มึงแม่งเก่งวะ
เหี้ยกูเห็นแสงไฟงอกมาก็ดีนะ
นี่กูมาทางอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
มาทางด้านขวา วิ่งไปไหนแล้วไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันดิทางด้านขวามันเดินได้เรื่อยๆเลยวะ เอาไปลองดูอุ้ยเฮ้ยวิ่งกูไม่รู้ทางไหนวะ
ใครค้าง
อะไรวะ
ใครค้างใครค้างใครค้าง
อ๋อโอเคแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรวะใครเจอกูตกใจแล้วเมื่อกี้กูอยู่ข้างหลังมันกูโดนเสียบตูดแล้วอันนี้แล้วนี่ห้องอะไร โห
อ๋อเก็บเอลอันนี้อะไร quest อ่ะ
พอเท่าที่เป็นทางเดียวที่ต้องออกนะ
แม่งให้แม่งคือ
โอ้ย
GPS
อ๋อเชี่ยขายของไอ้สัส
PBS ยังมาขายของอีกเหรอ
เฮ้ย
นี่กูเปิดแล้ว
โอ้โห
โอเค
อ๋อเปิดแล้วโอเค
อันนี้คือ
น่าจะไปหาข้างในนี้เปล่า
อ๋ออันนี้คือ portal เหรอ
ไหนวะอันไหนเป็น portal วะ
เนี่ย
เนี่ย
อุ้ยเอาวะมึงว่าเข้าไปมันจะไปต่างโลกปะวะ
โอ้โหไม่มี GPS ด้วยสัตว์ดีชิบหายเลย
ก็ได้แต่กูบอกแล้ว
ถ้าโดนฆ่าขึ้นมานี่ไม่ตลกนะ ไม่ตลกนะถ้าวิ่งถ้าต้องวิ่งไกลนี่เยี่ยมเลยนะกูเยี่ยมเลยนะกูเลาะซ้ายเดียวเลย
เออ
มึงเอ้ยมึงไปไหนกันนะ
กูไปทางขวา
มึงอย่าทำตัวอย่างนี้ดิ ไอ้สัตว์เมื่อกี้เดินกันอยู่ดีๆทางขวาเหี้ยมึงอยู่ไหนกัน
เข้ามาแบบไหนเนี่ยทางขวาเนี่ย
ไอ้นี่ ทางขวา
เนี่ยกูอยู่ทางขวาไกลก่อนเนี่ย
แล้ว ไม่มีการนัดกันด้วยไอ้แม่งรู้กันเองกลับมามึงทำตัวเหี้ยมากมึงแม่งทำตัวนะทำตัวอย่างนี้นะมาด้วยกันดี
ไปล็อกขวาล็อกขวา
เลี้ยวขวา
เอาออกขวาอุ้ยเสียงหัวใจอ่ะ
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
กลับทางเดิมเลยกลับทางเก่าเลย
เฮ้ย ปิดประตูได้ปะวะปิดไม่ได้เหรอ โอ้โหกลัวผีมันน่าจะเข้าห้องนี้ไม่ได้วะผีมันมาห้องนี้ไม่ได้แต่เราต้องออกเดินนะดิอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
โยกเลยโยกเลย
คันโยก โยกแม่งเลย โอ้โหต้องโยก4 อันเลยเหรอเอางี้เราจะลองอ้อมขวาวนขวาเรื่อยๆนะวนขวาเรื่อยๆโอเคเราจะได้ไม่งงนะเราจะวนขวาก่อนใครเจอเงาเงาแบบคันโยกมึงเดินไปกดเลยนะมึงดูก่อนนะคันโยกนั่นใช่นิ้วผีไหม
งั้นไปขวาเลย ไปขวาเลย โยกไปโยกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหนทางไหน
ชื่อมึง
หัวใจเต้นหัวใจเต้นมึงไม่เต้นกันเหรอ
เฮ้ย ทางนั้นทางนั้น
ทางกูที่กูเดินเหรอ
เออเออเออ
เอารู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ก็จบกันอยู่ตรงมุม
โอ้ยมา
โอ้ยก่อน
ตัวใจเต้นแรงว่ะมึงวิ่งเลยไวจังเลย
เฮ้ยกูอยู่ไหน
เฮ้ยเอาไง เอาอยู่ดีก็
กูมึนทางแล้วเนี่ยกูทางไหนเนี่ย
เอ้ยอย่าไม่มึนจะมึงชิดตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายเอาไงเราจะเดินไปหามันก่อนไหมมาวนซ้ายเราจะวนซ้ายนะเพื่อนนะวนซ้ายโอเค
เอออันนี้มัน stamina รีเร็วอยู่กูที่ตกใจมึงทำ
โอ้ย
<laughs> กูซื้อน้ำมูก อย่าตกใจไปเรื่อยดิ
มึงจะถึง
อย่าไปเรื่อยเฮียอะไร
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่ง
ไปไว
อันหนึ่งอันได้แล้ว
โอ้ยนี่ทางตันเลยเนี่ย
โอเคถ้าเกิดมันมาทางนี้นี่มึงประกอบเป็นแซนด์วิชเลยนะแปลงร่างไงนะมันอาจจะอยู่ทางที่เรากำลังไปก็ได้มันน่าจะไปได้เรื่อยๆ
กูระแวงคนหลังจัดเลย
กูไม่รู้กูชิดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวกูเราค่อยๆแวะดูให้เพื่อนด้านหลังแม่งเดินตามมาเป็นเพื่อนอยู่
เออ
แม่งชิดกำแพงมาเหมือนกันเลย กูรั่ว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนทางไหนไอ้ไหนไอ้ไหนทางไหน
เฮ้ย อะไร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 
อะไรกูไม่รู้ทางไหนไม่รู้ไอ้ชิบหายแล้วไอ้ไหนทางไหนกูอ้ากูเห็นแล้ว ไอ้ก่อน ไอ้ทางนั้น ชิบหายแล้วกูไปแล้ว
ไปแล้ว
กูเลี้ยวขวากูเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก่อน
โอ้ยไม่มีหลายตัวนี่ว่ะไม่มีหลายตัวเหรอ
กูไม่รู้ไอ้ก่อนแล้ว
ก็มายัง
กูหลงว่ะกูหลงว่ะโอ้โหแม่งตามกูแม่งตามกู
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวกูดันขึ้นไปเนี่ย
กูโดนกูโดน
ชิบหายตัดมึงก็ไปแล้ว
โอ้ ยชิบหายแล้วไอ้ไก่ไหน
โอ้กูโดนไอ้สัส
ไอ้ก่อนโดนกูไอ้ไหนวิ่งเป็นมดลีอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
อุ้ยสวยเจอเฉยไอ้ก่อนรอตรงนั้นเลย
เอาแล้วออกทางไหนอะ
อ่ะมึงออกซ้ายเอากูตามอ่ะมึงลองนับกูบ้างดิลองนับบ้างดิ เดี๋ยวสลับกันสลับกัน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ทำไมแดงขนาดเนี้ย
เออทำไมดังนะ
ทำไมแดงขนาดเนี้ย ไอ้ไหน
ไม่รู้กูวิ่งกลับแล้ว
ไอ้สัตว์บังคับตายเหรอไอ้ โอ้ยตกใจ
เอาเอ็นอ๋อไอ้กอยชน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชน
teleport ชัวร์
เอาไม่ได้ชนแล้วอะไรอะเอาไอ้ก้อนเอาก็มากันหมดนี่อ๋อหมดเวลาบังคับมาเลยเหรอ
หมดเวลาหรือเปล่า เออ
อีกแล้วเหรอ่ะเอ้ยอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
แม่งบังคับ cutscene อีก
ไอ้แม่งบังคับ cutscene แม่งอะไรกี่บังคับวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว
แม่งบังคับมาไม่ผมบังคับ
ไอ้เหี้ย
cutscene กูอีก
โอ้ยมือเนี่ยว่ะ
บั งคับให้ดูอุ้ยนี่แม่งเป็นมือคนเลย
อันนี้เฟดเหรอ
เนี่ย ดูใส่อิ๋วอยู่
เป็นฝ่ามือพระเจ้าตกลงมานะอุ้ย
จบละ
โหแล้วก็จบ chapter 1ไปแบบงงๆเลยนะ